สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับน้องละอองฟองอีกแล้วนะคะ สาวๆค่ะ EP หลาย ๆ EP ที่ผ่านมาเนาะเราจะพูดในเรื่องของเดรสที่เป็นเนื้อผ้าลูกไม้นะคะ ซึ่งร้าน Mitgee ของเรานะคะ ขึ้นชื่อมากๆเลยว่าเป็นเดรสเนื้อผ้าลูกไม้ที่มีคุณภาพดี แล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะสาวๆหลายๆท่านก็มาช่วยการันตีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ แล้วก็ EP นี้นะคะ special มากๆเลยเพราะว่าคอลเลคชันที่น้องฟองเอามาฝากวันนี้นะคะ จะเป็นคอลเลคชันของ Velvet Dress นะคะ หรือว่าเดรสกำมะหยี่ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเอง แล้วก็สมัยนี้นะคะแฟชั่นนะคะเขาได้ทำการพัฒนาเนาะมาทำให้เดรสกำมะหยี่เนี่ยสามารถใส่แบบ everyday look ได้นะคะ แล้วก็สีที่น้องฟองเอามาให้ชมวันนี้นะคะ จะเป็นโทนสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินทุกคนนี่เป็นยังไงคะแค่เห็นสีก็อยากรู้ detail แล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ติดตามกันนะคะว่า 2 รุ่นนี้นะคะ มีเนื้อผ้ามี detail ที่โดดเด่นต่างกันยังไงนะคะ แค่เปลี่ยนสีลุคก็เปลี่ยนจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สีแรกก่อนเลยนะคะ สีแรกที่น้องฟองเอามาให้ทุกคนดูนี่เลย สีนี้จะเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เป็นเฉดสีน้ำเงินที่ไม่ได้หาได้ทั่วไปง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเป็นโทนสีที่มีเฉดค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็ขับผิวออร่ามากๆเลยสำหรับดีไซน์คอลเลคชันนี้นะคะ จริงๆน้องจะเป็นงานดีไซน์ปาดไหล่แบบนี้ เป็นงานปาดไหล่ที่เราเองนะคะ สามารถ match look ได้ว่าจะใส่เป็นปาดไหล่หรือว่ายกแขนขึ้นนะคะ แต่ว่าเวลายกแขนขึ้นดีไซน์น้องก็จะเป็นรูปทรงของตัว L นั่นเองดีไซน์คอลเลคชันนี้เลยจะมีความเท่นะคะ แล้วก็มีความทันสมัยมากๆสำหรับช่วงเอวนะคะ ตรงช่วงเอวเขาจะแต่งมาด้วยผ้าคาดสีดำแบบนี้นะคะเผื่อสาวๆอยากใส่เป็นดีไซน์เรียบๆหรือว่าอยากเอาเข็มขัดนะคะมา match เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับลุคของเราก็ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าน่ารักแล้วก็มีดีไซน์ที่เรียบหรูมากๆเลยนะสำหรับด้านหลังนะคะซิปจะเป็นซิปกระดูกนะคะ หรือว่าซิปรางรถไฟที่รูดง่ายมากๆเลยจะเป็นสี grey นะคะสำหรับซับในรุ่นนี้จะมาในโทนสีดำนะคะ เป็นดำสนิทเลย แล้วก็มาในดีไซน์ของเนื้อผ้าซาตินนะคะ มีความนุ่มมีความสบายสวมใส่ง่ายมากๆเลยสำหรับคอลเลกชันนี้เชื่อเลยว่าสาวหลายๆคนนะจะต้องชอบทั้ง 2 โทนสีเลยนะคะ เพราะว่าอย่างสีน้ำเงินก็ให้ลุคที่ดูแบบเรียบหรูดูแพงไป match กับ accessory นะคะ ที่เป็นโทนสีทองรุ่นนี้ก็สวยหรูมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอลเลกชันที่ 2 นะคะสำหรับคอลเลกชันที่ 2 เลยนี่ดีไซน์น้องจะเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็สีแดงรุ่นนี้นะคะ สีแดงรุ่นนี้ทำเฉดสีมาในโทนของสีแดงเบอร์กันดีนั่นเองทุกคนเวลาใส่จริงนะคะ จะมีความขับผิวออร่าให้ดูแบบมีความนวลมีความละมุนมากๆเลย แล้วก็เนื้อผ้านะคะ มีความเงาเห็นไหมเวลาน้องโดนแสงน้องจะมีความแบบระยิบระยับคล้ายๆสีของลูกแก้วอะเคยทำเล็บลูกแก้วไหมเวลาทำแล้วแบบน้องจะมีความวิบวับวิบวับนะคะ แล้วก็ดีไซน์รุ่นนี้เป็นปัดไหล่เหมือนกัน ปัดไหล่แล้วก็สามารถใส่ได้2แบบเหมือนกันด้วยก็คือยกแขนขึ้นมานะคะสำหรับดีไซน์รุ่นนี้นะ เนาะแล้วก็ตัวซิปนะคะซับในจะเป็นสีเดียวกันเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้น้องฟองจะมาให้ดูในเรื่องของดีไซน์กระโปรงนะคะ เพราะว่าดีไซน์กระโปรงคอลเลกชันนี้เขาทำมาเป็นทรงเจ้าหญิงค่ะทุกคนแล้วก็เป็นความยาวที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้นะคะเขาทำความยาวมาแค่คลุมเข่าเท่านั้นนะคะ เป็นดีไซน์ชุดที่ไม่ได้สั้นแล้วก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะคะ จะแต่งด้วยนี่เลยเป็นลูกไม้นะคะสำหรับตรงช่วงกระโปรงแบบนี้นะเขาจะมีความแบบจับจีบตรงช่วงเอวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำลูกไม้นะคะ คาดเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มลูกเล่นแล้วก็ชั้นแรกจะมีซับในนะคะ เป็นซับในที่เป็นโทนสีนูดนะคะ แล้วก็ชั้นต่อๆไปน้องจะเป็น see-through ค่ะทุกคนคือจะเพิ่มลูกเล่นให้กับเรามากๆเลยเวลาเราใส่นะคะ ก็จะมีความเห็นแบบเรียวขาเราเล็กน้อยเนาะแต่ว่าไม่ได้โป๊จนเกินไปนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ก็ match look ได้เยอะมากๆเลย เป็นสาวหวานก็ได้เป็นสาวเท่ก็ได้หรือว่าเรียบหรูก็ได้นะคะสำหรับโทนสีแดงเบอร์กันดีก็เป็นอีกสีที่เป็นสีโปรดของน้องฟองเช่นกันนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอลเลกชันวันนี้ที่น้องฟองได้เอามาฝากสาวๆทุกๆคนนะคะ ถูกใจกันไหมบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวที่ชอบ match look นะคะ แบบสวยหรูดูแพงนะคะ ชอบงานเนื้อผ้ากำมะหยี่ที่มีความเป็น texture มีความเงาแวววาวหรือว่าเล่นแสงต้องถูกใจสองรุ่นนี้แน่ๆนะคะ เพราะว่าแต่ละโทนสีก็มี character แล้วก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันนะคะ เวลาเราใส่จริงน้องก็จะช่วยปรับบุคลิกให้เรานะคะ ดูสง่ามากๆเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าดีไซน์ที่ปาดไหล่ของน้องนะคะ เราสามารถ match accessory เข้าไปก็ได้นะคะ หรือว่า match กับรองเท้าได้หลากหลายแบบหลากหลายโทนสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวก็ได้สีดำก็สวยนะคะ หรือว่าจะ match ตามสีชุดเลยถ้าสาวๆมีรองเท้ามากมายหลากหลายเฉดสีนะคะ แน่นอนว่าทุกคนไม่ได้มีคู่เดียวแน่นอนเนาะเดี๋ยวมาติดตามนะคะว่าคอลเลกชันถัดไป EP หน้านะคะ น้องฟองจะเอารุ่นไหนมาฝากนะคะสำหรับ EP วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ